สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Monster Gym Championship นะครับหรือ pokeverse world นะสำหรับวันนี้ครับจะพามาจับ Pokemon ใน Time Island อีกนะครับผมก็ มาจับเพราะว่าผมมีบัตรฟรีอีกใบหนึ่งนะครับแล้วก็หา Pokemon นะครับใหม่ๆแล้วก็ถ้าเกิดได้ซ้ำจริงๆเนี่ยเดี๋ยวก็มาอัพดาวกันได้นะครับผมก็ผมก็จะเข้าไปในเกาะแบบปกติแล้วกันนะครับผมก็การันตีนะครับ SSR หนึ่งตัวแน่ๆนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ เป็น Pokemon จับให้หมดเลยนะครับผมจะจับทั้งเกาะเลยแล้วกันนะฮะผมโอเคก็เดี๋ยวนะครับ ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเลยกันนะครับผมโอเคสำหรับใครที่ตามเกมนี้อยู่นะดูคลิปอื่นเกมนี้ได้ใน playlist นะครับผม Monster Gym Championship นะครับอยู่ที่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะไปดูกันได้เลยนะครับในส่วนของ Time Island นะครับระยะเวลาตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่นะฮะเหลืออีกแปดสิบเก้าชั่วโมงนะครับ กี่วันอ่ะแปดสิบเก้าชั่วโมงหารยี่สิบสี่ไปดิ ประมาณ สามสี่ วันนะครับผม ก็จะหมดแล้วนะครับผมอ่ะผมจะไปเกาะการันตี SSR นะส่วนเกาะที่เป็นลาติอาร์ตเนี่ยมันต้องใช้นะครับแตะไอ้ไพ่สีลุงไม่ใช่ไพ่สีลุงเลยอ่าเพชรสีลุงนะครับในการแลกตั๋วนะครับผมก็ต้องเติมนะครับผมผมไม่ได้เติมนะสายฟรีก็จัดเกาะธรรมดาเลยนะครับจัดไป ปึ้ง ไป โอ้ได้มาชาโดพอดีเลยอุ้ยมาชาโดไปตีดาวพอดี มีแฟดไหมอ่ะ ว้า โอเคเดี๋ยวจับมาชาโดก่อนนะครับ โอ้ยโชคดีได้มาชาโดด้วยนะ ไปก่อนเลยครับมาชาโด มาถึงก็พลาดเลยครับมาชาโด ผมเล่นมาชาโดอยู่ด้วยไงประเด็นอะ หามาชาโดไปตีดาวพอดีนะครับจริงๆก็ใช้อ่าอะไรนะ เมตามอนแทนก็ได้นะ แต่เมตามอนผมไม่เหลือแล้ว โอ้ได้เลยครับมาถึง โอ้โหจับมาชาโดได้สบายๆเลยนะครับ SSR ตัวแรกนะครับ โอ้โหเจ๋งเลยครับผม มาชาโด อ่ะที่เหลือก็ไล่จับให้หมดนะครับ ก่อนตั้งแต่ลักไล่ไล่จับให้หมดนะฮะ ลักไล่ เดี๋ยวจะไล่จับให้หมดเลยนะฮะ ไม่เหลือนะครับ การันตีทุกคนได้ SSR แน่นอนนะฮะ เรียบร้อยได้อีกหนึ่งตัวดักไสลนะครับ มันจะเขียนบอกเลยนะครับว่าคุณเหลืออีกกี่ตัวเนี่ยกาเบียสก็ตีแรงนะครับเป็น SSR ที่ตีแรงนะครับ โหเรียกกาเบียสสองตัวเลยเหลืออีกสิบสามตัวนะผมจะได้ ทำเก้าดาวได้นะ นี่ต้องทำแน่นอนกาเบียสนี่เก่งนะฮะ เป็น SSR ที่ตีแรงนะครับเป็นอันดับหนึ่ง SSR ที่ผมทำ tier list ไว้นะ เอ้ากดช้าไปหน่อยนะครับ นี่ไป ไม่ติดนะ ถ้าไม่ติดเราก็ได้เป็นพวกชาร์จพวกอะไรมาแหละ โป๊เช โอเคมาเหลือกาเบียสกาเบียสตัวหนึ่ง กาเบียสสองตัวนะ กาชอม แล้วเมื่อกี้ผมดูอะไรผิดแน่ๆเลย สิบสองตัวแล้วเมื่อกี้ผมไปดูอะไรแปดตัวปะ น่าจะดูผิดช่องนะครับอ่ะไป เรียบร้อยได้อีกแล้วครับ ต่อมานะครับคาบิกอนผมก็เล่นอยู่นะคาบิกอนนะครับ ยังไม่ได้จับเพิ่มเลย จับไปคาบิกอน โบเช ได้ชิปมาครับ โบเช <laughs> เวลานี้มันจับง่ายอย่างไรวะ คาบิคาบินะครับเลเวลสองนะ ไลชูจับไปเลย รีบมาเล่นนะครับก่อนที่จะหมดเวลานะ SSR นะครับ เรียบร้อย นอกจากสุ่มการันตีในตู้แล้วนะครับ ก็เนี่ยแหละเกาะนี่แหละจะจับ SSR ได้อีกอย่างง่ายๆเลยนะครับ ยังไงทุกคนต้องมี เอส อาร์ ใช้แน่นอนนะครับ แต่จะเป็นตัวอะไรต้องมาลุ้นกันถือว่าสนุกอยู่นะ ดีกว่าไปหาตั๋วกาชาครับนี่จับเองเชฟไว้บอลเดียวเองสบาย ตั๋วมันก็แจกให้ด้วย ตั๋วไม่ได้ซื้อเองนะครับมันแจกให้อยู่แล้ว ไม่ได้ครับเมทากรอส ยังไม่ได้นะ โคเชเลย ตัวนี้บ้าง เรียบร้อย เมทากรอสอีก เอส อาร์ ตัวอ่ะตัวสุดท้ายแล้วนะครับเป็นไฟเยอร์นะ อันนี้ตั๋วใบสุดท้ายผมแล้วนะครับไม่เหลือแล้วนะครับหมดแล้วนะ ถ้าอยากเข้ามาอีกรอบหนึ่งก็ต้องใช้เพชรห้าร้อยในการ เข้ามานะครับ ไม่ได้ยังไม่ได้นะ ต้องจับครับต้องจับต้องจับ ปุ้ง จับแบบซึ่งซึ่งหน้า รอบนี้เตรียมโปเกบอลมาค่อนข้างดี ไม่มีขาดแคลนแน่นอน ยังไม่ได้นะโอ้โหเอายากมากเลยไฟเยอร์ ยังไม่ได้อีกนะครับ ดื้อจริงๆเรียบร้อยครับโอเคก็จับหมดเกาะแล้วนะครับไม่เหลือ รอบนี้ไม่มีแฟลชเลยครับเสียดาย เนี่ยถ้าเกิดเราจะเข้ามาอีกครั้งหนึ่งอ่ะเราก็กดทำ test try แล้วก็ไปซื้อตั๋วเอา นะครับใช้เพชรแค่ห้าร้อยเองนะครับในการซื้อในหนึ่งวันก็ซื้อได้สองแหละนะครับผม เนี่ยจริงเราซื้อได้เห็นปะ เนี่ยใช้เพชรห้าร้อยซื้อนะครับ จริงซื้อสองเลยก็ได้ปะได้สองใบ เข้าไปอีกรอบยังได้เลยนะฮะแต่ต้องกด destroy ก่อนนะฮะ อ่ะโอเคเราก็ได้นะฮะ SSR มานะครับ อย่างผมบอกแล้วผมก็จะมาทำ ทำบวกไงนะครับ เนี่ยเอามาถ้าเกิดตัวซ้ำเนี่ยผมก็จะมาบวกนะครับ เป็น Star Up แทนเห็นปะโอ้เมตามอนเพียบเลย โอ้โห บวกกระจายไปครับ นี่ฮะ ก็บวกประมาณนี้แหละครับ บวกสี่ถ้าบวกห้าจริงๆก็บวกได้อีกแล้วเนี่ย โอ้โหเนี่ยเมตามอนก็บวกได้นะ ดูดิโอ้โหสบายเลยผมทำหลายดาวได้สบายเลยนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวจะมีคลิปคลิปนึงเนี่ยมานั่งอัปเดตอัปเกรดพลังให้ดูนะ SSR เนี่ยจะครบทุกตัวแล้วนะไข่ประมาณ สองสาม ตัวเท่านั้นนะฮะผมโอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ